สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกคือเก่าคนเก่าคนเดิมเนาะ มื้อนี้สาวแก้วก็ได้มาทางบ้านโคกป่าวายพ่อพี่น้องเลยเนาะ มาเวียกมางานเนี่ยเนาะก็บ่ได้ตั้งใจมาหาทางน้องเพิ่นเนาะก็ได้มาพบมาพ้อทางสาวแม่ฮ้างน้อยพ่อพี่น้องเอ้ย สาวแม่ฮ้างน้อยแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะ ทางบ้านโคกป่าวายมีอยู่สองคนพ่อพี่น้อง สาวแก้วเดียวเห็นเนาะสาวแก้วก็สิได้ไปโอ้ไปลมนำเพิ่นเนาะ กะซั่นกะสาวแก้วก็สิพาพี่พาน้องไปโอ้ไปลมนำน้องสาวทั้งสองก่อนเนาะ ว่าเพิ่นชื่อเสียงเรียงนามเป็นแนวใดพ่อพี่น้องเอ้ย กะคบด้วยความบังเอิญเนาะ คบอยู่กลางบ้านพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่เฮือนญาติพี่น้องของทางบ่าวสุขเพิ่นนี่แหละ โดย ซั่นโอเคเนาะพ่อพี่น้อง สาวแก้วก็สิพาพี่พาน้องไป เข้าไปทักทายสบายดี เข้าไปถามชื่อเสียงเรียงนามของทางสาวแม่ฮ้างทั้งสองคนก่อนเนาะ โดยไปกันเลย เนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้สาวแก้วกะมางานเฮือนดีเนาะ ก็เลยมาคบสาวแม่ฮ้างทั้งสองคนเนาะ โดยสบายดี โดยอยู่ที่ก็บ่แม่นเฮือนเพิ่นเองดอกเนาะ <laughs> โดยก็อยู่กลางบ้านก็แม่นพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนญาติพี่น้องเฮาเองเนาะ โดยมาเฮือนมาเวียกมางานใกล้ๆนี่ก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยเอิ้นเพิ่นมาถามพ่อพี่น้องเนาะ ก็ขอถามชื่อเสียงเรียงนามหน่อยเด้อ อันว่าแต่ละคนชื่อหยังเนาะ
ชื่อมาดี
นาดี
มาดี
มาดี โดย ผู้ชื่อเรื่อง ชื่อสาวเต็มเนาะ โดย สาวนาดี นาดีหรือมาดี
มาลี
มาดี อายุได้จักปีแล้วอะ
อายุได้ 28 ปี
28 เนาะ สาวเต็มได้ซะ
26
อ๋อ ดุดได้กันเนาะ
ใกล้เคียงกัน
โดย ทางสาวมาดีเป็นแม่ฮ้างบ่
แม่น เป็นแม่
โดย แม่ฮ้างมาได้จักปีละ
4-5 ปีแล้ว
โอ้ 4-5 ปี แต่ก่อนน่ะเอาผัวบ้านใดล่ะ
เอาผัวไทยปากเซ
โอ้ เป็นหยังจั่งปะกันน่ะ
ความบ่เข้าใจกัน
โอ้ ความบ่เข้าใจกัน โดย มีลูกแล้วบ่
มีลูกผู้หนึ่ง
โอ้ ผู้หญิงผู้ชาย
ลูกผู้ชาย
โอ้ ได้จักปีแล้วลูกนะ
ลูกได้ 5 ปีปลาย
สาวเต็มได้ซะ หย่าฮ้างกับผัวมาเหิงนะบ่
ก็ 2 ทิศกว่าๆนี่แหละ
โอ้ กะความบ่เข้าใจคือกันเนาะ
ความบ่เข้าใจกัน
สิแหละคนเฮาเนาะ บ่เข้าใจกันอยู่นำกันบ่ได้ โอ้ย ได้ลูกแล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้ ผู้หญิงกับผู้ชายลูกเจ้า ผู้หญิง ได้จักปีแล้วลูกเจ้าน่ะ
2 ปี
เอ้า ได้ติดกันอีกเนาะ โอ้ ถือว่าเป็นหมู่คู่กันเนาะ
แม่น
โอ้
ลงน้ำๆ ก็เป็น
แต่ละคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ โอ้
เฮ็ดก็จักสิเอาเงินทางไส
สิเขาใส่กินได้
พอได้เลี้ยงลูกติ โดย
หาเงินก็หาบ่เป็นเนาะ
อ้าวทางสามาดีอยู่ลำไผซะ
อยู่นำแม่
อยู่นำแม่โอ้ทางสเต็มเลย
ลุงพ่อ
โอ้มีคนได้อยู่น้ำพ่อน้ำแม่เนาะท่านได้เป็นเฮือนเป็นของตัวเอง
แม่นยังบ่มีหยังเลย
โดย ยังแบบยังอาศัยอยู่น้ำเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
โอ้ยบ่ได้คิดสิไปหาเงินหาค้ำบ่ แต่ละคนนี่
ยังบ่ทันคิดตอนนี้
เพราะว่าเฮาก็ยังแบบคิดน้ำลูกน้ำเฮาลูกเต้าเฮาอยู่เนาะ
อยู่น้อย
คาลูกคา
โดยลูก
กะปะไป
เต้าอยู่
ก็บ่กล้าเสี่ยง โดย ถ้าไปก็ยังคิดฮอดลูกเนาะ <laughs>
ไปก็ย้านอยู่บ่ได้ดน
ก็มีผู้ว่ามาจีบอยู่บ่
บ่มีเนาะ
โอ้ยคนผู้จบผู้งามนี่สิว่าบ่มีเนาะ ทางสาวทางสองเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ ก็ ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เมื่อเฮือนเมื่อซ่านเพิ่นเนาะถ้ามีโอกาสเนาะ ก็สิได้เมื่อหาทางสาวเต็มหรือว่าสาว มาดีโอ้ลืมชื่อ <laughs> สาวมาดีอยู่เฮือนเนาะมื้อหน้ามื้อในเพื่อนพี่น้องเอ้ย โดย
จับเลยไม่น่าไป
คุณมื้อนี้ไปหากินหยังคุณมื้อนี้นะ
หากินธรรมชาติ
หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหานายไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่
ไปเรียนงานอยู่เฮือนอยู่ให้ง่ายแล้ว
โด ย อยู่ไร่อยู่นาเนาะ แบบเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหาเงินด้วยวิธีใดซะ
มันเถื่อกันเอื้อยผามาให้ไปจักทางผามึงมีกะก็มีผู้หา
โดย แบบจักสิหาหยังบ้านเฮาเนาะ
เออจักสิหาหยังจักได้หาเลย
แม่น แบบอยู่ไป
เฮ็ดฮอนก็บ่ออก
ฝนก็บ่ตกติ
เออคนก็บ่ตกหน้าก็แห้ง
แม่น โดยอยู่ไปธรรมชาติ
แม่น
อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าทางเฮาสิทางสิไปหาเงินนี่ก็คือว่ายังบ่ฮู้เนาะ
แม่นยังบ่ฮู้ทางเบิ่งแล้วไร่แล้วนา
โอ้ฟังเบิ่งเดี๋ยวให้เดือนหน้าได้ข้าวได้น้ำก่อนเนาะ ถ้าไปแล้วลูกก็ให้แม่เลี้ยงให้เนาะ หากใครอยู่ได้ลูกสาวมาดีเพิ่นยังว่าใหญ่เลยเนาะ
แม่น
ลูกสเต็มนี่คือว่ายังน้อยอยู่หากลุดไล่กัน โอ้ ก็พากันนอนไร่นอนนาล่ะบ่
นอนเรือนบ่ได้นอนนา
นอนเฮือน
นอนเพิ่นนอน
ฝนก็บ่ตกนอนนาก็นาแห้ง
บ่ได้นอน
เออ นอนยันนอนไปซังนอกเผาหน้าแห้ง
เออพอละแห้ง
นาแห้งค่ะนาก็ยังบ่ได้ดำ
บ่นอน
คือว่าแรกอัน ทางอันสามดีเพิ่นกะทางแม่ก็บ่มีผัวเนาะเฮ็ดนากับไผปีนี้นะ
กับน้องชายกับแม่
โอ้ มีกันจักคนนะเพื่อนเจ้า
สามคนสี่คน
สาม สี่ทั้งลูกเนาะ
สี่ทั้งลูก
โอ้ แบบอยู่เพื่อนกะแม่ก็บ่มีผัว สามดีก็บ่มีผัวเนาะ
แม่
ป้ามีแต่ผู้สาวผู้คนน้องชายเด้จ้ะ
น้องชายกับบ่ทันมีเมีย
น้องชายก็บ่มีเมียอ๋อมีแต่ชายโสดหญิงโสดเบิดเนาะ
จะคนสด
<laughs> โดยทางเฮือนสาวอันเต็มเพิ่นได้สะ มีกันจักคน
สามคนนี่กะ
สามคนโอ้ ทั้งพ่อแล้วก็ลูกเจ้าแล้วก็เจ้า โดยบ่มีแม่บ่
บ่มีแม่ก็อยู่นอก
โอ้แบบว่า
แยกกันอยู่เด้
แยกกันอยู่เด้
โดยแบบพ่อกับแม่เพิ่นแยกทางกันเนาะ
แม่น
โอ้โดย เฮ็ดนาก็สิเฮ็ดกับพ่อแน่เนาะ
เฮ็ดกับพ่อกับน้องพ่อ
โดย มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปหากินหยังได้มื้อนี้เนาะมาเวียกมางาน
แม่บ่ได้ไปเลย
อยากกินข้าวอยู่เดี๋ยวนี้จ้ะ
<laughs> เฮาก็มีแต่ โอลมน้ำเพิ่นเนาะจักว่าเพิ่นหิวข้าวหิวน้ำเด้อจ้ะ
ถามอีกก่อนเด้อล่ะเด้อ อันแต่ละคนนี่เคยแต่งงานมาได้จักเทื่อเลยเนาะ อามารีก่อนก็ได้
เอากันบ่ทันแต่งงานซ้ำ
เอ้ายังไม่ได้แต่งงานซ้ำ
แม่น
ป้า
ยังบ่
ยัง
โอ้
อ่ะเพิ่นนะคนทางใดก็ผัวเจ้านะ
คนทางใต้ทางปากเซ
คนทางภาคใต้ทางปากเซผู้เนาะ
ทางปาก โอ
โอ้้
แบบ
ยังบ่ได้แต่งงานซ้ำ
แม่น
ขอได้ขอบ่
ได้ห้องได้กอ
ได้ขออยู่เนาะ
โดย
ได้ขอก่อนจะได้อยู่นำกัน
ได้อยู่น้ำกันจักปีก็อยู่น้ำกันฮะ
อยู่นำกัน5-6 ปีอยู่นำกัน
อยู่น้ำกันได้ 5-6 ปีแต่ว่า
โดย แต่ว่ายังบ่ได้แต่งงาน
ยังไม่ได้แต่งงานเนาะ
โดย
หาก็ได้คนเดียวนี่บ่ผัวเจ้า โอ้เอาสเต็มได้สะ แต่จะคนละจ้ะ
หากัน ผู้เดียวนี่ได้นี่กะ
หาก็คนเดียวคือกันบ่โอ
คนเดียวคือกัน โอ้
หาก็คนเดียว้คือกันพี่น้อง
พ่อจังไปนำกันได้
ผมว่าเพิ่นจะไปน้ำกัน
<laughs> โดย
เจ้าได้แต่งงานบ่เจ้า
บ่ได้แต่งผูกแขนน้อยธรรมดาเนี่ย
โอ้ผูกแขนน้อยเอาบ่
โดย
แขนน้อยธรรมดา
โอ
โดย้แต่ในห้องได้ขอเรียบร้อยเนาะ
แต่ว่าไหวคอเรียบร้อยเนาะ
โดย
ร้อย
โดย สบายดีเด้อทางนั้นเด้
ป้าสบายดีเด้อเนาะทางพ่อ
อโดย ว่า
วาต้าวะ
โดยพ่อบอต้า
โดย
โดย
ทางพ่อวาต้าเพิ่นเนาะเพิ่นมาแวะนั่งดินเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยโดย พากันมางานเฮือนดีพี่น้องเลย
โดย
เลย
โดย
ฮอดแล้วค่ะมันลิ่นอยู่พี่เนาะ เลย สาวเต็มนี่ก็ไว้คอแต่ว่าผูกแขนน้อยเนาะล่ะเนาะ
แขนน้อย
โดย
สิได้ผูกใหญ่ๆแขนใหญ่ๆในงานต่อไปแหละเพิ่นว่า <laughs> สิมีผู้มาเพิ่นอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> เออ ถ้ามีวันนี้ย่านได้ผูกอยู่บัดนี้เพิ่นว่า
สาวงามป่านนี้เมียงามป่านนี้ก็ยังป้าผัวเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย โดย
โอ้ ยอมใจชื่อเพิ่น
อืม แบบทางเพิ่นก็บ่ได้ติดแสกติดสาวบ่
หรือว่าเพิ่นมีผู้สาวบ่เนาะ
คือบ่ได้ติจังหวะเนี่ย
ยันว่าเพิ่นมีผู้สาวบ่เพิ่นจังปะเฮาไปเนาะ
จังหวะแต่จับโทรศัพท์
แต่ละคนหั้นนะ <laughs> โดย
แล้วจับโทรศัพท์มันยังเพิ่นก็แชทหาอยู่ผู้สาว
โอ
แต่กับ้เมียบ่ได้บ่นยังเทื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอะไรก็มาก็บ่จับโทรศัพท์
โดย
โอ้เมีย
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการหลายเนาะ
โดย
ก็เลยบ่แบบบ่ได้คอยใส่ใจเนาะ
แม่น
โอ้
โดยโดย
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโสดแบบซิ่งๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
โสดยังใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆเนาะ
โสด <laughs> โสดใหม่ๆเพิ่นว่า
เลย
แบบหากะย่าห้างกันกับผัวได้ทิศกลัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสาวเต็มนี่ก็ได้
โดย
โอ้ ถือว่า เป็นครั้งแรกในชีวิตบ่ที่ มีเหตุการณ์แบบนี้เสียใจอยู่บ่
แม่น เอ้ยก็เสียใจอยู่
เจ้าบ่ได้กินฮอดเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โดย
บ่ก็ย่ากินฮอดเลย
อยากกินฮอดแล้วโอ้ถือว่าตัดใจได้เลยเนาะ
เออ
โดยแบบว่าเฮาคิดไปความที่ว่าความร้ายเครียดกันมาเนาะ
อืมแม่น
แต่ว่า
โอ
ก็เล้ยคลายเครียดไปนะแบบว่าถ้าคิดเรื่องความดีก็สิคิดฮอดอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่ายันว่าคิดเดี๋ยวเห็นลูกเลยคิดฮอดพ่อหนนะ
โดย
โอ้ก็บ่ได้คิดฮอด
<laughs> เออ
โดย
ถือว่าตัดใจได้เลยเนาะ
แม่น
มาลีนี่เด้บ่ได้ติดต่อส่งข่าวกันเลยแม่นบ่
โดย
บ่ ต่างคนต่างไปบ่ได้นั่นกันเลย
อ๋อ
บ่ได้กินฮอดเลยแม่นบ่
ก็คิดฮอดก็มันบ่แม่นเนาะแบบบ่ได้อยู่นำกันแล้วมันก็อันนั้น
อัน โอ้อ่ะขออนุญาตถามค่ะก่อน
อ๋อ
อัน เพิ่นบ่ปะเจ้าหรือเจ้าปะเพิ่นผัวเจ้าน่ะ
แม่นเพิ่นได้ปะไปเนาะแนวเพิ่นเมือบ้านเพิ่นก็บ่มาเลยเนาะ
โอ้เพิ่นปะไปแบบเพิ่นเมื่อบ้านบ่
โดย ที่แรกโดยที่แรกน่ะอยู่บ้านพี่บ่
อยู่พี่แล้วก็เพิ่นก็ไปหาเงินหาคำแต่ก็ชงก็ล้าน4-5แสนนี่แหละ
โดย
ส่ง
โอ้โดย
ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านบ่ได้ไปนำเพิ่น
มา เพิ่นไปทำงานคนเดียวเนาะ
แม่น
โดยโดย
โอ้หลังจากนั้นแหละจิตใจเพิ่นเปลี่ยน
จากนั้นก็เพิ่นก็แบบมาก็เว้ากันยอกแยกก็เพิ่นก็บ่อยากอยู่นำเนาะ
โอ้หลังจากนั้นแหละมาเยี่ยมเมียแหละเฮ็ดเว้าแบบบ่เข้าใจกันเนาะ
โดยโดย
แม่น
ยอกแงกเว้าใส่กันว่าซั่นซะคันสิเว้าแล้วก็ได้
โดย โดยเพราะว่าคนเรามันจากกันไปเนาะเราก็บ่ฮู้เนาะ
แม่นจากกันไปโดนบางที่ก็ไปพ่อผู้ใหม่ก็บ่จักอันนี้หาเนาะ
โดยโดย โดย
ก็บ่จักนำเพิ่นเนาะ
ทางเราก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเราก็
บ่
โดย
อยู่บ้านเลี้ยงลูก
จักนำกัน เออเลี้ยงลูกอยู่บ้านบ่ได้ไปนำ
เรามีแต่คิดแต่ว่าโอ้เพิ่น ทาง ผัวก็ไปหาเงินหาค้ำเนาะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็คืออย่างเดียวเราก็บ่คิดว่าผัวสินอกใจเนาะ
โดย
โดย
อันนี้ก็แม่นเรื่องราวของสาวไม่ห้างน้อยก็แม่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
เรื่องราวของสาวไม่ห้างน้อยอยู่บ้านโคกประวายเด้อพี่น้อง บ้านแม่น้องมินตาเองนี่แหละเนาะ
ไปห้างลูกหนึ่งเนาะ โดย
ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะพี่น้อง
อันว่า อันทางสามาดีนี่แบบว่าหย่าห่างกันนี่บ่ได้ติดต่อมาเลยบ่
บ่ บ่ได้ติดต่อมาเลย
โอ้แบบเงียบเลยเนาะ
เงียบเลย
อ๋อทางเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาทางลูกทางหยังเลย
บ่
อ๋อ ย่านว่าแบบว่ายังติดต่อมาหาลูกหาหยังหั้นนะ
บ่
โอ้ย ทางกษัตริย์เฮาก็สิบ่รบกวนเวลาเพิ่นหลายเนาะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเลยเนาะถึงจะย่านนั่นทางสาวๆเพิ่นอยากกินข้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางสแก้วก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้เนาะโดยก็สิลาทั้งสาวมาดีและก็สาวเต็มตรงนี้เลยเนาะโดยสบายดีเด้อ